สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ deck Tempo Elf นะครับ deck หน้าใหม่นะครับ มาแรงของ Elf ช่วงนี้เลย โดยคอนเซปต์ของ deck เนี่ยนะครับเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วย ก็คือเราใช้ทุกอย่างที่มีนะครับ บุกเขาเพื่อจบเกมให้เร็วที่สุด คล้ายๆ aggro นะครับผม แต่ว่า จะดีกว่า aggro นิดนึงตรง deck เราเนี่ยมีการ์ดที่จะเสก resource ให้เล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทำให้มือเนี่ยไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ โดยการ์ดหลักนะครับก็คืออาเดีย อาเดียเนี่ยช่วยทำให้ fairy ของเราทั้งหมดนะครับติด Storm นะครับ แล้วก็เราเนี่ยมีการ์ด buff ถึง 2 ใบนะครับใน deck ก็คือ ซินเทียนะครับที่จะให้ fairy ทั้งหมดนะครับบวก1 Attack ถ้าเรา Evolve นะ แล้วก็ยังช่วย Summon 2 Fairy ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกใบนึงที่เป็นการ์ด buff ใน deck นะครับก็คือเฟ เฟเนี่ย combo 3นะครับก็จะ buff board เราทั้งหมดเนี่ยบวก1บวก1เลย ยกเว้นเฟนะครับเฟจะไม่ได้ buff ตัวเดียว จะใช้ ในการแบบปูบอร์ดช่วงต้นเกมก็ได้นะครับ หรือจะเอามาใช้ buff fairy หลังติด Storm combo damage ปิดเกมก็ได้นะครับ แล้วก็ ถึง deck เราจะไม่ใช่ deck ที่ใช้โรชเป็นหลักนะครับ แต่โรชก็ยังได้ใช้อยู่นะครับ แล้วก็จะคำนวณ damage ง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งเก็บข้อศูนย์ไม่ต้องมาใช้ Baby Carbuncle อะไรแล้วนะครับ ก็จะแค่นับเลขง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาโรชเนี่ยตีหน้าได้เลย ถ้าเราใช้ในการปิดเกมช่วง late เนี่ย ก็จะมี fairy ติด Storm เนี่ยมาช่วยบวก damage ให้ด้วยนะครับ ก็จะได้ damage ที่ค่อนข้างสูงเลย การ์ดใหม่อีกใบนะครับ ที่โหดมากๆก็คือทิทาเนีย ทิทาเนียเนี่ยจะช่วยเสก crest นะครับ ที่จะให้เราเนี่ยได้ fairy ทุก turn นะครับขึ้นมือ turn ละ1ใบ แล้วก็เมื่อเรา evolve นะครับ จะสามารถ เสก follower ของเราข้าม1ตัวเนี่ย ให้กลายเป็น fairy นะครับ ช่วยตัดพวก last word เก่งๆ ช่วงนี้ได้ด้วยนะครับ เช่นแบบว่า ซอมบี้ของ Abyss Craft นี่นะครับ ที่ถ้าตายแล้วจะเรียกซอมบี้อีกตัว หรือว่า จะเป็น Wilbert ของ Haven ก็ได้นะครับ หรือจริงๆ ใช้เสกอะไรก็ได้นะครับ มันก็เป็นเหมือนการ์ดเคลียร์บอร์ดนั่นแหละครับผม แต่ว่าแค่ข้อดีก็คือถ้าเราไปเสกพวกที่ติด last word last word จะไม่ทำงานนะ ทิทาเนียเนี่ยมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ มันจะเสก fairy ให้เรานะครับ ก่อนที่เราจะจั่วการ์ดนะ ถ้าสมมติเรามีมือ 8 ใบ มันก็จะเสก fairy ก่อนนะครับ แล้วมือเราก็จะเต็ม แล้วการ์ดใบถัดไปเนี่ยก็จะแตกนะครับผม list นี้เนี่ยผมเลือกใส่เป็นเบลนะครับ เบลเนี่ยช่วยในการเคลียร์บอร์ด แล้วก็ใช้ปูบอร์ดช่วง turn 6 turn 7 อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ใช้ตั้งบอร์ดเฉยๆ หรือใช้ combo กับโอลิเวียก็ได้นะครับ ปูบอร์ดใหญ่ๆ ให้เขาเคลียร์ยากนะครับผม ในบาง list เนี่ยก็อาจจะเอาเบลออกแล้วใส่เป็นการ์ดใหม่นะครับ อย่างโอดินที่เป็น Storm 4-2 แล้วก็ Banish Follower หรือ Amulet ก็ได้นะครับ โอดินก็เก่งนะครับ แต่ผมชอบเบลมากกว่า เพราะว่าเบลเนี่ยใช้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ใช้ในการ ปูบอร์ดถมบอร์ดช่วง turn 6 turn 7 ได้ด้วย ถ้าเป็นโอดินเนี่ยข้อดีก็คือได้ Storm แต่ข้อเสียก็คือบอร์ดเราจะค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ ถ้าเราจบไม่ได้เนี่ยเราก็จะโดนสวนได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเบลเนี่ยเราลง 2 เบล แล้วก็เฟบัฟหรือว่า 2 เบลโอลิเวียอย่างนี้นะครับ เคลียร์แทบไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ deck ที่เคลียร์บอร์ดเก่งจริงๆ แล้วก็ Rune ช่วงนี้เนี่ยเสกบอร์ดเยอะมากนะครับ legend ใหม่ของ Rune เสก Golem มาเนี่ย แล้วก็แค่เอา Fairy trade 1ทีนะครับ แล้วก็เอาเบลยิงเนี่ย Golem ก็ตายแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นโอดินเนี่ยเขาเสก2 Golem ขึ้นมาเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้เลยนะ นั่งมองตาปริบๆนะครับผม แล้วก็การ์ดใหม่ใบหนึ่งนะที่เก่งมากๆของ deck นี้นะครับ ก็คือ Fairy Fencer Fairy Fencer เนี่ย เป็น drop 2ใบเดียวใน deck นะครับ ที่ไม่มีข้อเสียนะครับ ก็คือเป็น stat เต็ม 2-2 แล้วก็เสก Fairy ให้เราด้วยนะครับ ต่อมาเป็นการ Mulligan นะครับ โดยการ์ดที่ผมแนะนำให้เก็บตลอดเนี่ยก็คือเกรดนั่นเอง เกรดเนี่ยเป็นการ์ดที่แทบจะสำคัญที่สุดนะครับ ในช่วง turn 5 แล้วนะครับ เพราะว่าช่วยเราจั่ว2ใบ แล้วก็ Evo เคลียร์บอร์ดได้ด้วยนะครับ แถมยังเป็น stat 5-5 แบบไม่ต้อง trade ด้วย เพราะว่า damage ของเกรดเนี่ยเยอะพอที่จะเคลียร์บอร์ดได้แทบจะตลอดอยู่แล้ว ฝั่งตรงข้ามก็จะต้องมานั่งหาทางเคลียร์เกรดออกอีกนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งแนะนำให้เก็บนะครับ ก็คืออาเรีย อาเรียเนี่ยช่วยเสก Storm ให้เรานะครับ การขาดอาเรียเนี่ย damage เราหายเยอะนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์แพ้ได้เลย การหาอาเรียเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ถ้าเรามีเกรดกับอาเรียอยู่แล้วเนี่ย อีก 2 ใบนะครับ ก็เก็บเป็นการ์ดเสก Fairy ใบไหนก็ได้นะครับ 2 ใบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นได้1ใบนี้นะครับ หรือว่าใบนี้ก็ได้นะครับ Fairy Convocation แล้วก็ Tamer ก็ได้ครับ Fencer ก็เก็บได้นะครับเสก Fairy ใบไหนก็ได้เนี่ยได้หมดเลยนะครับ 2 ใบ ถ้าเป็น matchup ที่ฝั่งตรงข้ามปูบอร์ดเก่งเหมือนกันเนี่ย ก็อาจจะเก็บมีหนึ่งใบก็ได้นะครับ แล้วก็ทิทาเนียเนี่ยก็เก็บได้เหมือนกันนะครับ เป็นการ์ดเสก Fairy ให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจอ matchup อย่าง Abyss เนี่ย เราสามารถ Evo นะครับ เพื่อเปลี่ยนซอมบี้เขาให้กลายเป็น Fairy เราจะไม่ต้องเคลียร์เป็นซอมบี้ 2 ตัวนะครับ ใน gameplay แรกนะครับ ก็คือจะเป็น gameplay ที่เจอซอสนะ โดยซอสเนี่ยเป็น deck ที่เราค่อนข้างที่จะชนะเขาได้ง่ายเลยนะครับผม เพราะว่า deck เราเนี่ยปั๊มบอร์ดได้ไวเท่าๆกับซอสนะครับ แต่ว่าซอสเนี่ยจะเคลียร์บอร์ดเรายากกว่านะครับ เพราะว่า follower เขาเนี่ยไม่ได้มี rush เหมือน Fairy เรานะครับ ในการ Mulligan เนี่ยจะเก็บ Fairy ไว้นะครับ เพื่อหาการ์ดจั่วใบอื่นนะครับรีหาการ์ดจั่ว แต่ว่ามันขึ้นมาเป็นการ์ดเสก Fairy ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ tempo ไปตาม curve mana ได้เลยนะ โดยช่วง turn แรกๆเนี่ยนะครับ ถ้าการ์ดเสก Fairy เยอะอย่างนี้เนี่ย
またいたずらしたの？
จริงๆก็เล่นอะไรก็ได้นะครับ ก็คือ ทำไงก็ได้ให้เราทำ damage ได้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะถึง turn ที่เขาเนี่ย เริ่มปูบอร์ดแล้วเราจะเคลียร์ไม่ไหวนะครับผม
何して遊ぶ？
อันนี้ที่ผมเล่นเป็น Tamer ก่อนนะครับ เพราะว่า จะการันตีว่า turn นี้เนี่ยเราเล่น2 Fairy บวก drop 1อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราจั่วได้เมเนี่ยก็จะเคลียร์บอร์ดแล้วก็ได้บอร์ดด้วยนะครับ
美麗なるプリン様。
แต่ว่า ตอนนี้เราไม่มีเมนะ เราไม่เป็นไรนะครับ turn นี้เราก็จะ
妖精たちよ。
buff นะครับ เฟ เพื่อ trade board นะ 2 ตัวนี้ผมเลือกที่ไม่ trade เนี่ย เพราะว่าเราอยากได้ damage เข้าหน้านะครับ แล้วก็ ยังไงเขา ก็ trade เราไม่หมดอยู่ดีนะ
懺悔なさい。
เพราะเขาก็อยากจะตีหน้าเราเหมือนกัน
許してあげる。
นี่นะครับ ในการที่เราเสก Fairy เยอะเนี่ย เบลเราเหลือไล่2แล้วนะ เพิ่ง turn 5เอง เพราะฉะนั้น ก็จะเอาเบลนะครับ เคลียร์เซอร์โคเนียเขาทิ้งนะครับผม อันนี้ผมโบเฟสนะครับ
歓迎しましょう。
เพราะว่า บอร์ดนี้เนี่ย เขา trade ตายแค่ เฟใบเดียวนะครับ
舞い踊る。
เราอีโวเซอร์โคเนียมา เขาก็ยังเคลียร์บอร์ดเราไม่หมดนะ เราเหลือเบลนะครับ แล้วเซอร์โคเนียเขาเหลือเลือดแค่1เนี่ย Fairy ตีตายได้เลยนะ อันนี้ผมเล่น Guardian Arrow นะครับ เพื่อมาจั่วหาของก่อน
羽が芽吹くふるさとから。
เพราะว่ามือเราหมดแล้วนะ แล้วก็เทนี้นะครับ ผมเลือกโบทิทาเนียเพื่อลด
命のうぶすな。
damage ที่จะเข้าหน้าเรานะ
さすが女王、
แล้วก็ไม่โวเบลเพราะว่าเลือดเขาเหลือ4นะครับ
さすが私。
มันอยู่ใน range ที่อาเรียตีตายแล้วนะครับ ถ้าเรา top deck อาเรียอย่างนี้นะครับ หรือ top deck โรสเนี่ยก็ตายอยู่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้อง
ごめんなさいってば。
โวเพื่อทำ damage เพิ่มแล้วนะ ซอสไม่มีการ heal นะครับผม เรากลัวแค่บอร์ดเขาอย่างเดียว ตอนนี้ก็ไม่มีการเล่นนะครับ ผมก็แค่เกรดเคลียร์บอร์ดทิ้งก่อน
森の子をなせ。
แล้วก็โชคดีที่ top deck ออกมาเป็น อาเรียนะ เพราะฉะนั้น turn หน้าเนี่ย
妖精たちよ。
เราการันตีชนะแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่มีวอร์ดนะครับผม ทีนี้เขาเล่นเป็นพี่หมานะครับ เพราะฉะนั้น turn หน้าเราก็จบแล้วนะ อาเรีย super evo 4 damage พอดีนะครับ แล้วก็บวก1 Fairy จริงๆเราทำได้5 damage เลยนะ
森羅万象に救いの羽を。歓迎しましょう。自然の叫びを知りなさい。諦めはしません。
ใน matchup นี้นะครับ ก็คือเราเจอกับ Runecraft โดย วิธีสู้กับ Runecraft นะครับ ก็จะคล้ายๆกับในแพ็คที่แล้วเลย ก็คือ Rune เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนในช่วงต้นเกมนะครับ เราก็จะพยายามบุกเขาให้หนักต้นเกม แล้วก็ช่วง late game เนี่ยก็เก็บการ์ดไว้ combo นะครับ เพื่อปูบอร์ดให้ใหญ่ๆ เขาเคลียร์ไม่หมดนะครับ หรืออาจจะใช้ด้วงหรือ Storm พวกนี้ปิดเกมนะครับ ในช่วง late game แต่ว่าในการ Mulligan นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เก็บเกรดนะครับ แล้วก็พยายามหาการ์ดมาเล่นช่วงต้นเกมนะ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะมือเราเนี่ยไม่มีการ์ดเลย
花よりもこっちになって。
จริงๆแล้วเซนเซอร์เนี่ยเราจะเล่น turn 2ก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากเล่น turn 1เพราะว่าเผื่อเขาไม่มีการ์ดเคลียร์นะครับ เราก็จะได้ตี2 damage
水遊びは
แต่ว่าโชคไม่ดีที่เขามีการ์ดเคลียร์นะครับ
得意
เราก็จะได้แค่ปั๊มบอร์ดเป็น 1-1 2 ตัวแทน นี่ก็ผมใช้กระเรโรนะครับ กินซินเทียไปเลยนะ เพราะว่าผมอยากได้การ์ดมาเล่นนะ อยากได้ damage เพิ่ม ก็เมใน matchup นี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีตัวอะไรให้เราเคลียร์นะ
羽の芽吹くふるさとから。
ก็เลยจะลง Tempo ไปทำ damage เลยนะครับ
世界を否定しぶっ壊すわよ。もっと自由に。なぜじゃ。でもごめんなさいってば。
Turn 5ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เกรดนะครับ แล้วก็ Evo
歓迎しましょう。覚えてなさいよ。クレア、行こう。うん、どこまでも。
เนี่ยเขาเลือกที่จะประหยัดเม็ดโวนะครับ เราก็จะทางสะดวกนะครับ ลงอาเรีย Super Evo แล้วก็เอาแฟรี่เนี่ยเฟสให้หมดเลย
救いの羽を。命のうぶすな。自然の叫びを知りなさい。油断した。クレア、行こう。うん、どこまでも。
นี้เนี่ยเขามีแอนแวร์อีกใบนะครับ
時をも超えて。
แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเรามีโอลิเวียเบลนะครับ
燃やせるよ。なんだ。
รอเคลียร์ทั้งบอร์ดเขาอยู่แล้วนะ ใน turn นี้เนี่ยผมก็จะเอาเบลนะครับ เคลียร์บอร์ดเขาทิ้งนะครับ แล้วก็โอลิเวียนะครับ
無窮の空へと飛び立た。
เพื่อ Super Evo ให้แฟรี่นะ เราก็จะได้ damage เข้าหน้าเขาอีกนะครับ turn นี้ 6 damage เลย
森の子をなせ。宿命さえも切り伏せる。嘘、油断した。
นี่นะครับ ก็จะได้บอร์ดที่เคลียร์ยากมากนะครับ ถ้าเขาไม่มีวิลเลียม
また遊ぼう。禁断の力よ。背中を押します。ドンテンなんかボコボコよ。超越の時。
เอดีคามไล่สูตรนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าเขาจะมีการ์ดแก้อะไรเราไหมนะ
金より求めし原石。
นี้เป็นนอร์แมนนะครับ เป็น legend ใหม่ของ Rune ที่โหดมากเลยนะครับผม
終わらせてあげる。
เพราะว่าสามารถเสก
輝く未来を作り出す。
golem 3-3 barrier ก็ได้
まだ勝ててない。
หรือว่าจะเสก
また遊ぼう。退散退散。
ฮิว8ก็ได้นะครับ อันนี้เขาเคลียร์ไม่หมดนะครับ เขาก็เลยยอมแพ้ไปเลย ก็ตาม gameplay นะครับ ก็คือ deck เราเนี่ยจะเน้นบุกให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเราบุกแล้วเขายื้อได้ไปถึง late game เนี่ย โอกาสแพ้ของเราก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการ์ดเราเนี่ยมันจะค่อยๆน้อยลงน้อยลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือมือจะหมดนะครับผม แต่ว่าในบางเกมเนี่ย ถ้ายื้อไป late จริงๆเนี่ย ก็ยังพอสู้ได้นะครับ เพราะว่าใน list นี้เนี่ยเราเป็นทิทาเนียเนี่ย มันเสก fairy ให้เราทุก turn นะครับ เท่ากับว่าเรานอกจากจั่ว1แล้วเนี่ย เราก็จะมี fairy แถมให้ด้วยนะครับ ทุก turn เลย ช่วยทำ storm จากอาเรียก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอามา trade board แล้วก็ลง Killer Roach เนี่ยตีหน้าก็ได้นะครับ late game ซึ่งใน matchup ที่จะโดนยื้อได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นพวก Abyss Craft นะครับ หรือว่า Haven ใน matchup ทั้ง2นั้นนะครับ อย่าง Abyss เนี่ย ถ้าเราเจอ Legend ใหม่ที่มันเสกบอร์ด 2 3 4 ตัวเนี่ย ถ้าเราเคลียร์ไม่ไหวเนี่ย ก็ต้องยอมเขาไปนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะแก้เราหนักเลย แล้วก็บอร์ด Haven นะครับ ถ้าเขามี Ether แล้วเขาปาดต่อด้วยโจรนะครับ turn 8เนี่ยเราเคลียร์เขาไม่หมดเนี่ย เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เป็น deck ที่ค่อนข้างจะแพ้ทาง2 deck นี้เนี่ยหนักมากๆเลย แล้วก็ deck เรานะครับ เก่งมากๆนะครับ ในการปูต้นเกมเนี่ย ฉะนั้น deck ที่ไม่ค่อยเก่งต้นเกมอย่าง Rune เนี่ยแพ้เราหนักมากนะครับ แล้วก็ Face Dragon เนี่ยที่พยายามจะ face หน้าเรารัวๆเนี่ย deck เรามันเคลียร์บอร์ดเขาได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แถมยังปั้นบอร์ดสวนได้ด้วย เพราะฉะนั้น Face Dragon Midrange Sword อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาเราไม่ค่อยอยู่นะ แต่เราจะมีปัญหากับ Ramp Dragon ตอนนี้นะครับ ที่มีการ์ดใหม่ที่ปั๊มบอร์ดโหดมาก แล้วก็ heal ได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ลำบากในการสู้กับ Ramp Dragon นิดนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม